ตรวจเต้านมด้วยมือของเราตามแปดขั้นตอน ตรวจเต้านมให้เป็นประจำตามแปดขั้นตอน ตรวจเต้านมเพื่อหามะเร็งลองกดลองคำแล้วก็สังเกตด้วยมือเราเองที่ช่วยให้เราไม่เป็นมะเร็ง ตรวจเต้านมด้วยมือของเราตามแปดขั้นตอน ตรวจเต้านมให้เป็นประจำตามแปดขั้นตอน ตรวจเต้านมเพื่อหามะเร็งลองกดลองคำแล้วก็สังเกตด้วยมือเราเองที่ช่วยให้เราไม่เป็นมะเร็ง ได้เวลาแล้วที่เราจะตรวจเต้านม ยืนส่องกระจกปล่อยสองแขนอย่างสบาย ได้เวลาแล้วที่เราจะตรวจเต้านม ยืนส่องกระจกปล่อยสองแขนอย่างสบาย หนึ่งดูเต้านมทั้งสองข้างเปลี่ยนแปลงไหม ยังปกติหรือเปล่า ยังปกติหรือเปล่า สองหัวนมเปลี่ยนสีหรือว่ามีของเหลวไหลออกจากหัวนมหรือเปล่า ไหลออกจากหัวนมหรือเปล่า ตัวเสร็จกันแล้วชูมือขึ้นให้เร็วไว ตัวท่าต่อไปกันต่อ ตัวเสร็จกันแล้วชูมือขึ้นให้เร็วไว ตัวท่าต่อไปกันต่อ สามดูหัวนมว่ามันบิดเบี้ยวไหม มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า สี่มีรอยยุ้มหรือว่ามีรอยบุ๋มไหม มีรอยตรงไหนหรือเปล่า มีรอยตรงไหนหรือเปล่า ตัวเสร็จกันแล้วก็เอามือมาเท้าเอว เก่งตรงหน้าอกแล้วคงตัวมาข้างหน้า ตัวเสร็จกันแล้วก็เอามือมาเท้าเอว เกร็งตรงหน้าอกแล้วคงตัวมาข้างหน้า หาดูเต้านมที่ห้อยมากันสิจ้า ว่ามันปกติหรือเปล่า ว่ามันปกติหรือเปล่า ตัวเสร็จกันแล้วหกต้องเปลี่ยนเป็นนอนง่าย ในท่าสบายแล้วก็สอดผ้าขนหนู ม้วนตรงใต้ไหล่ข้างที่เราจะต้องตัว โดยให้แขนตั้งฉากกับไหล่ โดยให้แขนตั้งฉากกับไหล่ เจ็ดใช้กึ่งกลางนิ้วส่วนบนกลางนางชี้ กดเป็นวงกลมเท่าเหรียญบาทตรงเต้านม โดยไม่ยกนิ้วสามระดับค่อยๆวน เบาแล้วกลางแล้วหนัก เบาแล้วกลางแล้วหนัก แปดให้เริ่มคลำบริเวณใต้ราวนม จนถึงกระดูกไหปลาร้าของตัวเรา คลำแนแนวขึ้นลงจนทวนทั่วเต้านม ใต้รักแร้ก็คลำเหมือนกัน ใต้รักแร้ก็คลำเหมือนกัน แล้วข้อสุดท้ายอย่าลืมตรวจอีกเต้านม เราก็จะตรวจครบขั้นตอน เราก็จะตรวจครบขั้นตอน ตรวจเต้านมด้วยมือของเราตามแปดขั้นตอน ตรวจเต้านมให้เป็นประจำตามแปดขั้นตอน ตรวจเต้านมเพื่อหามะเร็งลองกดลองคลำแล้วก็สังเกตด้วยมือเราเองที่ช่วยให้เราไม่เป็นมะเร็ง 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 ได้เวลาแล้วที่เราจะตรวจเต้านม ยืนส่องกระจกปล่อยสองแขนอย่างสบาย ได้เวลาแล้วที่เราจะตรวจเต้านม ยืนส่องกระจกปล่อยสองแขนอย่างสบาย หนึ่งดูเต้านมทั้งสอง ข้างเปลี่ยนแปลงไหม ยังปกติหรือเปล่า ยังปกติหรือเปล่า สองหัวนมเปลี่ยนสีหรือว่ามีของเหลวไหลออกจากหัวนมหรือเปล่า ไหลออกจากหัวนมหรือเปล่า ตัวเสร็จกันแล้วชูมือขึ้นให้เร็วไว ตัวท่าต่อไปกันต่อ ตัวเสร็จกันแล้วชูมือขึ้นให้เร็วไว ตัวท่าต่อไปกันต่อ สามดูหัวนมว่ามันบิดเบี้ยวไหม มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า สี่มีรอยยุ้มหรือว่ามีรอยบุ๋มไหม มีรอยตรงไหนหรือเปล่า มีรอยตรงไหนหรือเปล่า ตัวเสร็จกันแล้วก็เอามือมาเท้าเอว เก่งตรงหน้าอกแล้วคงตัวมาข้างหน้า ตัวเสร็จกันแล้วก็เอามือมาเท้าเอว เกร็งตรงหน้าอกแล้วคงตัวมาข้างหน้า หาดูเต้านมที่ห้อยมากันสิจ้า ว่ามันปกติหรือเปล่า ว่ามันปกติหรือเปล่า ตัวเสร็จกันแล้วหกต้องเปลี่ยนเป็นนอนง่าย ในท่าสบายแล้วก็สอดผ้าขนหนู ม้วนตรงใต้ไหล่ข้างที่เราจะต้องตัว โดยให้แขนตั้งฉากกับไหล่ โดยให้แขนตั้งฉากกับไหล่ เจ็ดใช้กึ่งกลางนิ้วส่วนบนกลางนางชี้ กดเป็นวงกลมเท่าเหรียญบาทตรงเต้านม โดยไม่ยกนิ้วสามระดับค่อยๆวน เบาแล้วกลางแล้วหนัก เบาแล้วกลางแล้วหนัก แปดให้เริ่มคำบริเวณใต้ราวนม จนถึงกระดูกไหปลาร้าของตัวเรา คลำแนแนวขึ้นลงจนทวนทั่วเต้านม ใต้รักแร้ก็คำเหมือนกัน ใต้รักแร้ก็คำเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมตรวจอีกเต้านม เราก็จะตรวจครบขั้นตอน เราก็จะตรวจครบขั้นตอน